ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะ เอฟ ซี ก็เย็นๆน้ำใสนะก็ขณะนี้อยู่ที่นะฮะ บรรยากาศสวยงามมากนะ River Front River Inn นะฮะ ริเวอร์ไซด์นะรีสอร์ทนะครับสตูลนะฮะ มีหลายแบบมากนะ เอฟ ซี บรรยากาศนะครับ เย็น เมื่อกี้ไปเล่น เอ่อเขาเรียกอะไร ล่องเรือนะฮะสนุกสนานเฮฮากันนะฮะ นี่ ริเวอร์ไซด์นะสตูลที่นี่ที่เดียวนะ ล่องแก่งนะฮะ ฉากก็ทำดีมากนะครับนี่ มีหลายห้องนะครับสี่คนสองคนหกคนก็มีนะมีเยอะมาก นี่บรรยากาศนะ จะปิ้งย่างก็บอก เจ้าหน้าที่นะ นี่น้ำยังไหลอยู่นะเมื่อกี้ก็เป็นการ ล่องแก่งนะประมาณสัก สิบเอ็ดกิโลนะครับสนุกสนานเฮฮากันไปนะ ก็เด็กๆชื่นชอบมากเลยนะครับคนเฒ่าคนแก่นะ นี่อยู่ในโซนนี้กันอยู่นะ เดี๋ยวจะมีโซนที่อยู่ ฝั่งนู้นนะสามารถเดินไปได้นะ เอฟ ซี ก็จะมีที่เช็คอินนะเยอะมาก นี่นะฮะ ลิเป้หนึ่งร้อยกิโลมาเลเซียเจ็ดสิบสองกิโลนะ แล้วก็เนี่ยฮะถ้ำภูผาเพชรยี่สิบกิโล นี่ สบายสบายชิวๆเลยนะวันนี้ที่นี่เลยนะ มีการนั่งกินกาแฟเช้าๆนะดู ทานน้ำไหลนะสนุก บรรยากาศได้ฟังเสียงนับเสียง เสียงนกเสียงกาเสียงชะนีนะ นี่แต่ละห้องก็ทำสวยนะฮะ ก็สไตล์แบบย้อนยุคไปเลยนะ เขาจะชอบแบบไหนลักษณะแบบไหนก็นะฮะ สวยงามจริงนะ เนี่ยตรงนี้นะ นี่เช้าๆนะ มานั่งนะแล้วก็นะ กินโอวัลตินกินกาแฟ แล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นนะเล่นน้ำ ล่องแก่งนะสนุกสนานกันไป นี่ แล้วจะมีพวกบาร์อยู่ข้างหน้าเรานะ เอฟ ซี แล้วก็นี่ข้างบนจะมีลักษณะแบบ น้ำพันน้ำอะไรกันนะนี่ทางนี้กำลังปิดอยู่นะ อันนี้คาเฟ่นะ อ่ะของผมก็เดินกันอีกนะ ก็ Wi-Fi ฟรีนะครับใช้เบอร์โทรของนะฮะ ของที่ โรงแรมรีสอร์ทไปเลยนะ นี่ ถึงที่หมายแล้วมีการนี่เคาะระฆังหน่อยนะฮะ ของจริงนะสิ กังวานนะดังกังวานมาก นี่ ก็มาถึงแล้วนะกับบริเวณนี้นะ ทำฉากสวยงามจริงนะ นี่ธารน้ำก็ยังไหลอยู่นะนี่ มีท่าโป๊ะนะ ที่นี่ทำสวยนะครับ เอฟ ซี บริเวณโซนนี้จะเป็นหก นอนหกคนนะ ชั้นที่หนึ่ง นะชั้นที่สองข้างบน นะนอนได้ เขาทำห้องใหญ่นะ แต่ละห้องก็ พยายามอย่าดูดบุหรี่นะ ก็ป้ายนะอย่าลืมก็จะมี ป้าย พวกจราจรเยอะนะ เอ๊ะ ม่านนะม่าน ออกไปถึงว่าเราขึ้นไปข้างบนนะ ดูสวยนะ มีบรรยากาศดีนะ เอานะครับถ้ามี ลูก แขกเยอะสามารถไปอีกห้องหนึ่งฝั่งโน้นจะมี อีกประมาณสักสิบกว่าห้องนะคือก็ถือว่าทำเก่งมากนะที่นี่ ที่นี่ที่เดียวนะ โรแมนติกจริงๆนะ ล่องแก่งที่สุดนะ ริเวอร์ไซด์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เอฟ ซี
ด้วยค่ะ